ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NK Trader เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ก็ เอ่อ อยู่กับนกเหมือนเดิมเลยนะคะ ห่างหายไปนานเลยเนาะจากการเทรดนะคะ ก็ไม่ได้หายไปไหนเนาะ ก็ยังเทรดอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้เทรดลง YouTube นะคะ แต่ว่าก็เทรด เทรดคนเดียว <laughs> เทรดคนเดียวเองนะคะ แต่ไม่ได้เทรดพอร์ตเต่าเนาะ วันนี้ก็จะมาเทรดพอร์ตเต่านะคะ โดยที่การเทรดพอร์ตเต่า อี พี หนึ่ง แล้วก็เป็นวันที่ หนึ่ง สิงหาคมด้วยนะคะ พอร์ตเต่านี้เนาะ นกก็ตั้งใจนะคะว่าจะปั้นไปให้ถึง เอ้ย ไม่ใช่จะปั้นสิ <laughs> จะ เอ่อ รักษาเงินทุนไว้ให้ถึง ห้าสิบ วันนะคะ โดยที่ไม่รู้แหละว่า เอ่อ ห้าสิบ วันแล้วนกจะจบกำไรหรือว่าจบขาดทุนนะคะ ก็เหมือนกับการรักษาวินัยของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็แบบจริงจังที่สุดนะคะ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ติดตามรับชมได้เลยค่ะ โอเค วันนี้นกก็จะเทรดที่ไม้ละ เก้าจุดหนึ่งสอง เหรียญนะคะ เพราะว่า เอ่อ ในพอร์ตนกมี สามร้อยสี่ เหรียญนะคะ ตอนนี้ สิบเจ็ด เซนเนาะ สิบเจ็ด เซนนี้ก็ไม่ได้นับนะคะ ก็เอาแค่ สี่ เซนพอแล้วเนาะ โอเค วันนี้วันอาทิตย์เนาะ จะจบยังไงก็เดี๋ยว ให้เพื่อนๆรับชมได้เลยค่ะ ตรงนี้มีแรงซื้อนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับเก่า มีโอกาสเป็น เอ้ย เป็นแนวต้านเก่า มีโอกาสเป็นแนวรับใหม่ได้นะคะ ตรงนี้ รอเบรกไปก่อน หรือว่ารอสัญญาณก่อนละกันนะคะ ถึงจะกล้ากดเนาะ โอเคนี่มีแนวต้านเนาะ เขาลงมาจากแนวต้านแนวนี้ อืม ตรงนี้ก็โซนแรงซื้อเลยนะคะ เหมือนเขาจะวิ่งเป็นไซด์เวย์นะคะ แต่เป็นไซด์เวย์ที่ <laughs> โหดมากเนาะ ทิ้งไส้ ทิ้งไส้ซะ ไม่กล้ากดเลย ตรงนี้เขาจะเบรกราคาได้หรือเปล่า ตรงนี้ คอมนกก็ค่อนข้างที่จะ delay นิดนึงนะคะ แนวนี้ทะลุมาเนาะ เดี๋ยวหาจุดเข้าออเดอร์ก่อนละกันนะคะ เพราะว่า กราฟวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันที่หนึ่งสิงหาคมเนาะ วันอาทิตย์ด้วย วันนี้ก็เทรดพอร์ตเต่าวันแรกเปิดมาในวันอาทิตย์เลยเนาะ ไม่รู้จะจบยังไงนะคะ เพราะสายบู๊ โอเค อ๋อ เขียว อืม อืม เหมือนจะเน็ตหลุดนะคะ อ๋อ ไม่ได้หลุดเนาะ เน็ตที่บ้านเป็นอะไรไม่รู้นะคะ ชอบเน็ตหลุดมากเนาะ เน็ตหลุดบ่อยมากนะคะ ยังไม่ค่อยชัดเลย โอเค ถ้าแท่งนี้ปิดเขียวนกจะเทรดขึ้นตามไปหนึ่งออเดอร์นะคะ แต่ถ้าปิดเป็น doji หรือว่าแท่งสีเทานกก็จะไม่กดนะ อืม แบบนี้ไม่เล่นนะ นี้มีแนว Grab นะคะ เขาผ่าน Grab ขึ้นไปแล้วเนาะ ขอหาจุดเข้าออเดอร์ดีๆนิดนึงนะคะ เพราะวันอาทิตย์เนาะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่ากราฟก็ค่อนข้างที่จะยาก <laughs> กราฟวันอาทิตย์ อันนี้เปิดทุกคู่หรือยังวะเนี่ย อืม คู่นี้ยังไม่ได้เปิด มี สิบสอง คู่ ตอนนี้นกเลือกเทรดดิจิตอลนะคะ เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะดีเลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเขาจะวิ่งมาหาแนวข้างล่างนี้นะ เท่าที่นกสังเกตนะคิดว่านะ โอเค กลับมาปิดใต้แนวอีกแล้วนะ คู่นี้ เรื่องนี้น่าจะชัดแล้วนะคะ ว่าน่าจะมีโอกาสลงต่อ โอเค เราเข้าออเดอร์ที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ออเดอร์ที่หนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ออเดอร์แรกในวันนี้นะคะ พอร์ตเต่าในวันนี้ ออเดอร์แรกก็ กดตาม ไปเนาะ เขาเกิดแท่งเทียนแดงกินกินตรงแนว ต้านลงมา เพราะว่าเห็นเขาลงมาหลายรอบแล้ว แล้วก็รอบนี้ลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปไม่ผ่านนะคะ ลงมาปิดเป็นแดงใหญ่ ก็เลยเลือกจะตามเทรนไปเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะจบยังไงนะคะ สำหรับออเดอร์แรก ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือ กฎในการเทรดของนกก็คือชนะสองไม้ติดก็จบงานนะคะ ถ้าแพ้สองไม้ติดก็จบงานเช่นเดียวกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าชนะสลับแพ้ก็อาจจะเทรดต่อนะคะ โอเค ออเดอร์แรกน่าจะไม่มีปัญหาเนาะ โอเค ก็ขอแคป แป๊บหนึ่ง อ่ะ พิมพ์ว่าพอร์ต เต่า เดือน สิงหา คม อ้าว เป็นภาษาอังกฤษ ทำไมทุกคนไม่บอกนกเลยเนี่ย โอเค พอร์ต เต่า เดือน สิงหา คม ออเดอร์ ที่ หนึ่ง โอเค นกจะแคปลงที่เพจนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากติดตาม เพจ Facebook ของนกนะคะ ก็ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะ ก็สามารถคลิกไป พูดคุยสอบถามหรือว่า พูดคุยกันได้นะ นกก็ไม่ได้มีประ ประสบการณ์ในการเทรด มาก จนสามารถทำกำไรได้เยอะแยะนะคะ แต่ว่า นก ก็ศึกษามาพอสมควรนะคะ <laughs> ก็ศึกษามาพอสมควรอยู่ พอที่จะ สามารถเอาตัวรอดในตลาดได้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้จบกำไรเสมอไปเนาะ ก็มีขาดทุนบ้าง เป็นเรื่องปกติของการลงทุนนะคะ ต่อยาวๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็วิ่งเป็นกรอบไซด์เวย์ชัดเจนเลยนะคะ ทีนี้ อาจจะรอไซด์เวย์กรอบนี้เนาะ เดี๋ยว มีแท่ง butter bar ด้วยคือตรงนี้ โอเค เดี๋ยวรอที่นี่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะวิ่งยังไง โอ้ กระชากแรงอะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าเขาจะวิ่งขึ้นไปหาแนวให้เราหรือเปล่า แต่ถึงแนวเขาก็วิ่งอ่อนแรงลงเนาะ แรงซื้อค่อนข้างที่จะเยอะนะ อืม อืม แบบนี้ ไม่น่าจะได้เข้าออเดอร์ที่ กราฟคู่เมื่อกี้แล้วนะ เขาวิ่งแรงมากเลย แล้วก็กระชากแรงมาก ตรงนี้มีแนวอยู่ตรงนี้หนึ่งแนวเนาะ กราฟเขาขึ้นไปถึงมีโอกาสกดเทรดลงนะคะ ถ้าขึ้นไปถึงแล้วเกิด rejection โอเค ไม่ถึงเนาะ ก็ไม่เป็นไร ขึ้นไปสร้างไฮใหม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้นกคิดว่าเขากำลังจะก่อตัวเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ โดยที่ตรงนี้ เป็น low แล้วก็ high แล้วก็ high นะคะ ตรงนี้เกิดแดงเกินกินเนาะ หนูจะอ้างอิงที่ โดจิ ตรงนี้ ขอให้เขาขึ้นไปนิดนึงเนาะ แล้วน้องจะกดลงนะคะ โอเค กดลงไปออเดอร์ที่สองนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงเนาะ สำหรับออเดอร์ที่สองนะคะ เดี๋ยวออเดอร์แรก เราก็ยังไม่ได้กรอกในพอร์ตเนาะ เทรดไปที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ win ไปนะคะ win ก็ใส่สีเขียวไว้นิดนึง โอเค มาลุ้นกันออเดอร์ที่สองจะจบยังไงนะคะ แต่ความเสี่ยงก็คือเขากำลังปรับตัวเป็นเทรนวิ่งเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ แต่ว่าเขามาเกิดแดงกลืนกินตรงนี้พอดีเนาะ ก็เลยเลือกที่จะกดไปนะคะสำหรับออเดอร์นี้ สอง หนึ่ง โอเค ก็ชนะไปนะคะสำหรับออเดอร์ที่สองก็วันนี้ก็จบงานนะคะ จบงานไปสำหรับ วันแรกของพอเต่านะคะ ก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ win ไป โอเค ก็วันนี้กำไรอยู่ที่ กี่เหรียญเนาะ เดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนเนาะ นี่ได้กำไรอยู่ที่กี่เหรียญ ก็การเติบโตของพอร์ตนะคะ ก็อยู่ที่ ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ห้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็วันแรกนะ ก็ถือว่า <laughs> จบได้สวยเลยนะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ แล้วก็เทรดพอร์ตเต่าจบอาจจะจบแค่นี้นะคะ แต่ว่า ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เปิดบัญชีทดลองเทรด IQ Option นะคะ ก็สามารถคลิกที่ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนกได้เลยนะคะ หรือว่า เอ่อ ใคร อยากที่จะเรียนรู้หรือว่า อยากรู้ว่าการเทรด Binary Option เป็นยังไงนะคะ ก็สามารถ เอ่อ แอดไลน์นก ไอที่ ไอ ดี ไลน์ข้างล่างนี้นะคะ หรือว่า คลิกที่ลิงก์นะคะ เพจ แฟนเพจ Facebook ของนกเองเนาะ ก็ สามารถทักมาหานกได้นะคะ เดี๋ยวนกจะแนะนำให้เนาะ หรือว่าอยากที่จะเรียนคอร์สเรียนกับนกก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เพราะว่านกก็ว่างอยู่เนาะ อาจจะ อยากเข้ามาเรียนหรือว่าเข้ามาศึกษาก็ได้นะคะ สำหรับนกเองก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ